เร่งการเจริญเติบโต ติดดอกติดผลดกนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะทำให้ติดดอกติดผลผลดกนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะคะ เก็บกินไม่ทันเลย ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะ พริกเหมือนกันค่ะ มาดูมะนาวนะคะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ นี่เลยนะคะ ใบแทบไม่มีเลยนะคะ ลูกดกมาก เนี่ยค่ะเขากำลังเริ่มโตเนาะ วันนี้เราก็จะมาบำรุง มะนาวของเราอีกแล้วนะคะ ผลโตเร็วเนี่ยค่ะ น้ำเยอะ เห็นไหมคะ ไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ การทำเลยค่ะ เราก็จะตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้กะปิ ช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาก็ประมาณนี้เนาะ ใส่ลงไปเลย รสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยค่ะ เร่งโตติดดอกติดผล ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีไข่นะคะ ให้กะปิผงชูรสเนี่ยค่ะละลายให้ดี ท่านผู้ชมไม่มีกะปิใช้น้ำปลาร้าแทนก็ได้ค่ะ เราจะละลายกะปิก่อนก็ได้นะคะ เราถึงค่อยเอามาผสมกันเนาะ ก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะ อันนี้ยายปางก็จะผสมทีเดียวเลย ในกะปิไข่ผงชูรสไข่นะคะ ก็จะมีโปรตีนเนาะ กะปิก็จะมีสารอาหารมากมายเลย แล้วก็ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ทำให้พืชผักของเรานะคะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามติดดอกติดผล ยายปางก็เตรียมน้ำไว้นะคะ สิบลิตรค่ะ ถังละห้าลิตรนะคะ ไหลเลย แบ่งครึ่งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่หนึ่งแก้วเนาะ ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะ ยายปังก็จะใช้ประจำอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะยายปังก็จะใช้ นะคะ ก็จะเป็นน้ำขี้เถ้าค่ะ ที่เราเอามาใส่ เราเอามาแช่น้ำเอาไว้นะคะ เขาก็ จะได้น้ำใสๆแบบนี้ นะคะ เขาจะมีความลื่นมีสารซิลิก้าเนาะ สีของเขาจะออกเหลืองแบบนี้นะคะ เพราะว่ายายปานแช่ถ่านเอาไว้ด้วย เขาก็เลยออกเป็นสีดำๆเนาะ สีน้ำตาล นี่ค่ะ ที่ยายปานตักมาเนาะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ นะคะ เราก็เอาใส่นะคะ ครึ่งแก้วค่ะ ไล่แมลงเพี้ยหนอนแบบวิธีง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เราก็จะไปรดกันเลยค่ะ มาดูสะระแหน่นะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ เต็มกระถางแล้วนะคะ เราก็ใช้บำรุงอีกนะคะ พืชผักกินใบนะคะ ก็ ใช้รดได้เหมือนกันนะคะ นะคะ ใช้รดแบบนี้เลย รดให้ชุ่มเลยค่ะ ใบเขียวใบงาม เร่งการเจริญเติบโตนะคะ มะนาวนะคะ ใช้รดได้เลย นี่ค่ะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ รดให้ชุ่มเลย ปีที่แล้วนะคะ ฝนดี ปีนี้จะแล้งมากเลย มะนาวของเราก็ไม่เป็นพวง ใบไม่มีเลยนะคะ ต้นนี้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ผลเขากำลังจะเริ่มโตนะคะ แต่เราต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเขาบ่อยๆนะคะ อย่าให้ขาดน้ำค่ะ มาดูกระถางนี้นะคะ ก็ดกเหมือนกันค่ะ เราก็ใช้รดเลย รดให้ชุ่มเลยนะคะ ของเรานะคะ ใบเขียวใบงามด้วยค่ะ พริกนะคะ กำลังออกดอกเลยนะคะ ต้นเล็กๆเอง ค่ะ ใช้รดได้เลย พริกขี้หนูสวนนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ออกดอกแล้ว มะเขือนะคะ เร่งการเจริญเติบโต ติดดอกติดผลดกนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้เก็บกินเองนะคะบำรุงกันง่ายๆค่ะก็ลองไปบำรุงดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ